สวัสดีครับทุกท่านกับผมแล็กเทพเองครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับการแกะกล่องการ์ด Yu-gi นะครับ รอบนี้ hardcore สามกล่องไปเลยนะครับสำหรับ Prismatic Art Collection นะครับ หวังว่าจะได้อะไรดีๆนะครับ โดยเฉพาะยิ่งแต่ละกล่องมันมี Prismatic Secret Rare กล่องละใบ ซึ่งนะครับมันมีใบที่แพงมากๆอยู่ด้วย จริงๆหลายใบเลยนะครับ ก็ลุยเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลานะครับใครอยากรู้ว่า rate ออกเป็นยังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ ไปดูคลิปที่ผมแกะกล่องแรกๆไปนะครับ แต่วันนี้เอาแบบสามกล่องเลย อยากรู้ว่าเปิดสามกล่องทีเดียวจะได้อะไรไหมนะครับ ลุยเลยนะครับกล่องแรก ผมจะอาจจะวางแค่พวก Prismatic ให้ดูนะครับ เพราะว่าที่มันไม่พอจะวางนะครับ ลุยเลยซองแรก กล่องหนึ่งสิบห้าซองนะครับ พวก common ไม่มีอะไรนะครับ เคยเห็นไปแล้ว secret โอ้อพอลโลซ่าเริ่มต้นได้ดี เริ่มต้นได้ดีมาก เอ่ออ๋อโทษวางผิด ผมจะวางแค่สีผมจะวางทับไปเลยนะครับ เพราะมันไม่มีที่ ผมจะไม่ได้วางเรียงแบบครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ เพราะผมเวลามาเปิดการ์ดมุมนี้ อุ๊ย Prismatic นะครับ เห็นขอบขอบแล้ว มาอย่างไว ฟิวชั่น อ๋อ ไซเบอร์แน่เลย อ๋อ Cyber End Dragon ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ มาไวมาก จ่อยไปหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ จ่อยไปหนึ่ง เหลือก็อาจจะลุ้นเอา มาสคูเลน่าขี่มอไซค์ถ้าเป็น secret rare ได้หรือเปล่าไม่รู้ โอ้ อุลาละนะครับ super rare อ๋อขออภัย โทษที พอดีผมเอาออกนอกกล้องไปนิดนึง พอดีลืมมองกล้องนะครับบอลสอด ultra rare ดักโฮปให้อะไรหน่อย Prismatic จ่อยไปแล้ว ขออะไรดีๆหน่อย ขอ secret rare ดีๆมาปลอบใจสักใบหนึ่ง Terraforming Odd Eye Pendulum Cybernet Mining Wing Kuribo Secret แล้ว <laughs> นั่งนึกชื่ออยู่ นั่งนึกชื่ออยู่ ชื่อญี่ปุ่นรู้สึกจะชื่อฮาเนคุริโบมั้ง มีโค้ดทอกเกอร์ Red Eye Black Dragon Wait อันนี้ผมจะเพราะผมแกะทั้งหมดสามกล่องผมเลยต้อง ไวหน่อยนะครับ เลยต้อง ไม่งั้นมันจะนานเกิน เซนโทคิโฮป อันนี้ไม่ใช่ art original นะ เป็น art alternate art ขอน้องขี่มอไซค์หน่อย ราคาดีมากเลย อ้อวางผิด วางผิด เซนโทคิอยู่นี่ Stardust ผมชอบ art นี้ Secret Rare art แรกนะครับ Secret Rare ให้ดูนิดหนึ่ง Cyber Dragon Infinity ดอล็อกเบิร์ดอีฮีโร่ ชื่ออะไรนะ ผมชอบลืมชื่อตัวนี้ประจำเลย แอร์แมน เฮ้ยอีฮีโร่นี่เห็นแล้วนึกถึงพวกล็อกแมนอะไรเงี้ย ไซเบอร์เอ็นดากอน โห บล็อกนี้ ค่อนข้างเจ็บ เจ็บใช้ได้ เหลือแค่ซองเดียวละ โอ้โห บล็อกนี้ หนักเอาการ บล็อกแรก ยังดี มีอันนี้ ultra rare มา แล้วก็ secret rare เป็นตัวนี้ โอเค บล็อกแรกผ่านไปนะครับ เริ่มรู้สึกถึงอาการเจ็บ เล็กน้อย ขอจัดการเอาการ์ดมัน ไปวางรวมกันนะ แล้วก็อ่ะวางไม่รู้จะวางไหน วางนี่แล้วกัน Cyber End Dragon แต่ว่าหลายใบราคากำลังขึ้นเลยนะ Prismatic เพราะว่า คนเริ่มเก็บกัน คนเริ่มหากันเยอะ กล่องที่สอง กู้ชีพหน่อย กล่องที่สอง ขอร้อง ขอร้องละ เดี๋ยวสักพักโต๊ะผมมันจะเต็มไปด้วยซองการ์ด ลุยเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่รอช้า Prismatic เลยเหรอ ซองแรกเหรอ เดี๋ยวนะ ใช่วะ <laughs> Prismatic เลยซองแรก โอ้โห ไม่ ทำใจยังไงดี ขอลุ้นอ่ะ โอ้โห เวทมาเลย โอ้ Machine เอ่อ Bingo Machine เจ็บอีกแล้ว พระเจ้า อ่ะ เดี๋ยววางฟอยล์อันนี้ไว้นี่อ่ะ เจ็บสองกล่อง กล่องที่สามจะเป็นไงเนี่ย เพราะเวทมันไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่ คือมันก็มีราคาแหละ แต่แบบ คือถ้าแบบคนอยากได้เวทจริงๆไปหาซื้อแยกเอาดีกว่า ดีกว่ามาซื้อเป็นบล็อก มันก็มีคนที่อยากได้เวทแบบที่เขาเก็บนะ แต่ก็คือไปซื้อเป็นใบมันคุ้มกว่า มันถูกกว่าซื้อเป็นบล็อกเยอะนะครับ เดี๋ยวไปแบบไวๆเลย Black Magician Girl ขี่มังกร ถ้าฝั่งตะวันตกเขาจะเรียก Dark Magician Girl เพราะว่ามีปัญหาเรื่องคำ อีฮีโร่ อ่า วิงคูริโบ จ่อยนิดๆ มาถึงเจอ Prismatic แบบไอ้นี่เลย อ่า อุลละ อุลตร้าแร อย่างน้อยขอน้องขี่มอไซค์อ่ะ มาสเคเลนา Secret Rare ได้ไหม โอ้โห มา เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ Alternate Art เจอนิ่ง ดีฮีโร่บูดี แล้วก็ซากุระ Secret Rare Cybernet Mining E Hero Neos Art Original เลย Secret Rare ขอกำจัดขยะแป๊บหนึ่ง กู้ชีพหน่อย อะไรก็ได้ ชั่วโมงนี้อะไรที่จะกู้ชีพได้ก็ต้องเป็น มาสเคโรนาขี่มอไซค์แล้วแหละ อพอลโซา ไซเบอร์เน็ตไมนิ่ง สั่นเลย เจอสองสองบล็อกแรกมาแบบนี้ ดอล็อกเบิร์สตาร์ดัสดากอน Secret Rare Alternate Art นะครับ เทรดอิน อเลสเตอร์ Secret Rare Alternate Art ใช่ไหมอันนี้น่าจะ Alternate Art เสียวตัดโดนการ์ดเหมือนกันนะเนี่ยบางที ไม่รู้คำโดนการ์ดเปล่า ออดไอเพนดูลัม ไซเบอร์ดากอนอินฟินิตี้ โอ้โห บล็อกนี้ ไม่รู้บล็อกนี้กับบล็อกแรกอันไหนหนักกว่ากัน อีฮีโร่ อ่ะยังดีมีอันนี้ ultra rare มาปลอบใจ แล้วก็ secret rare เป็นนี่ ไฟวอลดากอน แล้วก็ออดไอ เพนดูลัม Secret Rare บล็อกที่สองผ่านไป แทบกระอักเลือด เหลือบล็อกสุดท้าย ขอร้องเถอะ <laughs> ขออะไรให้มันแบบไอ้นี่หน่อยได้ไหม ขออะไรให้มันแบบ บาดเจ็บน้อยหน่อยได้ไหม สิบห้าซองสุดท้าย หรือบล็อกสุดท้ายนั่นเอง โต๊ะเริ่มรกนะครับ ซองการ์ดเยอะ มันคงไม่รีบออกนะ แบบเมื่อกี้ โอเค กล่องสุดท้ายแล้ว ก็เหลือ Prismatic แค่ใบหนึ่งให้เราลุ้น มาดูกัน Trade in Super Rare Terraforming Secret Rare เอ๊ะแต่ Terraforming ผมเห็น Prismatic ราคากำลังขึ้นเลยนะ ไม่รู้ทำไมถึงขึ้น การ์ดไม่น่าแพงในในความรู้สึกผมนะ ไม่น่าจะแพงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะมีคนชอบเยอะ อยากสะสม Red Eye แล้วก็ Kuriboh Secret Rare กล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมต้องดูข้างหลังก่อน กลัวเปิดไปโดน Prismatic ไม่ใช่ Apollousa Sendoki Secret Rare ไม่ใช่ เห็นด้วยว่าเป็น มอนเอฟเฟก ซากุระ Secret Rare ขอโหบาดเจ็บหนัก ขอน้องขี่มอไซค์ได้ไหมตัวโอเคต้องดูก่อนอ๋ออันนี้มา ultra rare อีกแล้ว แล้วก็ไซเบอร์ดากอนเฉยๆหึอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ผวาผวาคูริโบ Alternate Art Prisma นั่น อันเนี้ย Prismatic แล้วครับ ผมเห็นขอบแวบๆ ให้ดูนะ นิดนึง นะ โอ้สวดมนต์ไหว้พระ ขอพรแก่พระเจ้า ลุ้นกัน โอ้โห เวท อี <laughs> Emergency Call ใช่ไหม ถ้าจำชื่อไม่ผิด โอ้โห เป็นสามบล็อกที่น้ำตาจะไหลออกมาแต่ละใบ หมดลุ้น โห ออกได้แบบปวดใจมาก เหลือก็ลุ้นแค่ Secret Rare แล้ว Starlight Road อุลาละ แล้วก็จูนนิ่ง Secret Rare หมดกระจิตกระใจจะเปิดเลย Prismatic ออกแบบนี้ ไฟวอลดากอน Secret Rare เซนโทคิ อีฮีโร่ สองซองสุดท้าย ลุ้นเหลือแค่ Secret Rare แล้ว และก็ซองสุดท้ายนะครับ จะมีปาฏิหาริย์ไหมซองสุดท้ายมีขี่มอไซค์มาสักตัวไหม บอเรลซอร์ มา เขียวเวท ก็ หมดสิ้นนะครับ สามบล็อก ให้ดู Prismatic แล้วกัน แบบเจ็บๆไซเบอร์ เดนดากอน สวยนะ จริงๆแล้ว แต่อยากได้ใบอื่นนะเพราะผมไม่ได้เก็บไซเบอร์เอนดากอน แล้วก็เวทนี่ผมไม่ได้เก็บเลยนะครับ บิงโกแมชชีน ให้ดูความเจ็บให้ดูความเกลือนะครับแล้วก็ E ชื่ออะไรนะ Emergency Call หรืออะไรสักอย่าง เวท E หมดสามกล่องนะครับเกลืออีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะร้องไห้เป็นภาษาอะไรแม้แต่ มาสคูลาน่าขี่มอไซค์ก็ไม่มานะครับผม จริงๆไม่มากระทั่งตัว หมายถึง Secret Rare นะไม่มากระทั่ง art นี้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าอันนี้มา Secret Rare ก็ ผมไม่แน่ใจมันออกได้หรือเปล่าน่าจะออกได้นะ Secret Rare art นี้ ได้ดิผมผมมีได้แล้วเออได้ แต่มันไม่ออกนะครับ ก็เศร้ากันไป หลังจากเกลือไปแล้วนะครับผมผมก็จะทำการแจกการ์ดซะหน่อยนะครับผมโดยที่การ์ดที่ผมจะแจกนะครับก็เป็นตามนี้ ก็คือมี Red Eye ที่เป็น Ultra Rare ได้จากแพ็คนี้นะครับผมแล้วก็เป็น Common ทุกใบ Common Parallel Normal Parallel แล้วแต่ใครจะเรียกคือมันจะเป็นเคลือบๆแบบนี้นะครับ ก็มีทุกใบเลยนะครับที่เป็น Normal Parallel จากบล็อกนี้นะครับผมจะทำการแจก ผู้ชนะคือจะได้ทั้งหมดเลยรวมถึง Red Eye Ultra Rare ด้วยนะครับใบนี้ นะครับกติกาก็คือคุณเข้าไปในเพจผมนะครับผม มันจะเห็นไอคอนเหมือนใน YouTube เลยนะครับผมเข้าไปเพจผมแล้วก็ผมจะมีโพสต์นะครับ จะเป็นโพสต์เฉพาะเกี่ยวกับการแจกรางวัลนี้นะครับผม คำตอบที่จะต้องไปเม้นต์นะครับผมก็คือ ทำไมคุณถึงดู channel ผมนะครับผมใครอาจจะตอบเหตุผลอะไรก็ได้ อาจจะเป็นเหตุผลแบบตามเกมตามแล็กหรือว่าตามมาดูเปิดการ์ดยูกิอะไรก็ได้นะครับผม เหตุผลอะไรก็ได้ข้อหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหตุผลไหนถูกใจผมนะครับผมผมจะแจกการ์ดนี้ให้นะครับผมโดยที่ อย่างที่บอกไปย้ำอีกครั้งนะครับผมคุณก็เข้าไปในเพจผมนะครับผมแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ ที่จะขึ้นมานะครับผมเกี่ยวกับการแจกรางวัล นี้นะครับผมโดยที่กติกาก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วจะย้ำอีกครั้งนะผม มีเหตุผลอะไรที่คุณมาดูchannel ผมนะครับผมเหตุผลอะไรก็ได้แล้วแต่บางคนเหตุผลไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าผมชอบ เหตุผลไหนนะครับผมผมก็จะประกาศ ผู้โชคดีนะครับผมได้การ์ดนี้ไปโดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าส่งเลยนะผมแค่ส่ง ที่อยู่มา ผมจะ ข้อความไปหานะผมแล้วก็ ส่งที่อยู่มาแล้วก็ผมก็จะส่งการ์ดให้นะครับผม สำหรับแล็กเทพวันนี้เท่านี้สวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากที่ติดตามชมกันมาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ